ย้อนยุคแฟชั่น 70 ผมได้เห็นแฟชั่น 70 ตั้งแต่ปี 2513 นะครับ ตอนนั้นผม เรียนอยู่ที่วิทยาลัยครูนครปฐมนะครับก็ได้มีโอกาสใส่ ทรงมอสนะครับ ก็มีอยู่ตัวเดียวนะครับเพราะว่าไม่มีเงินตัดใส่อยู่ตรงนั้นแหละครับตูดก็ ขาดแล้วขาดอีกนะครับ มีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งครับแม่ น่ารักมากนะครับ ใส่วันละตัววันละตัวแล้วโอ้โหผมเห็นแล้วผมก็อิจฉาจริงๆครับแหม เดี๋ยวว่าตอนนี้นะพอเพลงขึ้นนะอ้วนผ่านไปอ้วนลงมานะ
ค่ะ
ลงมาหาป้านะช้าๆนะลงมาหาป้าเลย
โอเค
Action แฟชั่นย้อนยุค 70 นะครับเป็นการเรโทร ขึ้นมาใหม่นะครับ ความเก๋อีกแบบหนึ่งก็อยู่ที่เข็มขัดนะครับเราจะใช้เข็มขัด3นิ้วหรือ1นิ้วก็เท่เก๋ไปคนละแบบนะครับ นะฮะ ปี 2513 นะครับ เป็นปีที่ฮิตมากแฟชั่นยุค 70 ตรงสี่แยกสะพานควายนะครับถนนปฏิพัฒน์ ทางซ้ายมือฝั่งตรงข้ามกับโรงแรมปฏิพัฒน์นะครับ ตึกแถว10กว่าห้องนะครับเราก็จะเห็น เป็นร้านนะครับตัดกางเกงนะครับ วางยาวกันไปเลยกางเกงแต่ละตัวแต่ละตัว ยุคนั้นนะครับช่วงปี 2513 ตรงบริเวณสี่แยกสะพานควายนะครับฝั่งถนนปฏิพัฒน์ทางซ้ายมือตรงข้ามกับโรงแรม ปฏิพัฒน์นะครับ10กว่าห้องตึกแถวติดกันหมดเลยครับจะเป็นร้านตัดเสื้อผ้าตัดกางเกงนะครับ ตู้โชว์แต่ละร้านนะครับก็จะเปิดกระจกนะครับเป็นตู้โชว์กางเกงทรงมอสนะครับหลายรูป ผ้าหลายสไตล์นะครับก็จะวางเรียงกันทุกร้านเลยครับชอบร้านไหนก็เข้าร้านนั้นผมก็ไปตัดที่นี่แหละครับนะฮะ ยุคแฟชั่นทรงมอสนะครับในยุคนั้นก็หนุ่มๆก็ฮิตกันมาก นะครับ ยุคนี้ก็นำมาใส่ ผมก็ว่ายังคลาสสิกเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ต้องกราบลาไปก่อนครับพบกันใหม่ครับจากผมฟิลิปนะครับ